ในส่วนแถบการพิมพ์เอกสารนะครับ เราสามารถเลือกเอกสารที่เราต้องการพิมพ์ได้ เช่น เวชระเบียนผู้ป่วย เวชระเบียนผู้ป่วยใบแทน ใบติดหน้าแฟ้มเวชระเบียน หรือบัตรประจำตัวผู้ป่วยนะครับผม ในการที่จะพิมพ์ครั้งแรกนะครับผม เราต้องกดที่ปุ่มบันทึกก่อนนะครับผม ระบบจึงจะสามารถปริ้นได้ครับผม เราก็กดปุ่ม yes นะครับ ระบบก็จะแสดงข้อมูลเอกสารของผู้ป่วยขึ้นมา โดยเราสามารถกดปุ่มเครื่องปริ้นเพื่อทำการพิมพ์เอกสาร หรือว่าเราจะกดปุ่มเซฟเพื่อบันทึกเอกสารก็ได้ครับ และเมื่อเรากดปิดเอกสารตัวแรก เอกสารตัวถัดไปก็จะแสดงขึ้นตามมา